สวัสดีค่ะครูพิมพ์ค่ะ พิมพรรณ จิตสวา สอนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและหกค่ะ คณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดเพียงแค่คุณเปิดใจ จากการสอนที่ผ่านมาคิดว่าคุณครูหลายๆท่านน่าจะเจอปัญหาคล้ายๆกันค่ะ โจทย์ปัญหานั่นเอง เศษส่วนที่ว่ายากแล้วเจอโจทย์ปัญหาเข้าไป ยากไปอีกค่ะ เอ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ ก่อนหน้านี้ครูพิมพ์คิดว่าครูพิมพ์สอนเต็มที่แล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านโจทย์ปัญหาสองรอบทำความเข้าใจกับโจทย์ แล้วตั้งคำถามถามนักเรียน หนึ่ง สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคืออะไร สอง โจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง และ สาม หาคำตอบโดยวิธีใด สรุปไม่ได้ผลค่ะ นักเรียนเข้าใจจริงๆไม่กี่คน จากการติดตามการนิเทศภายใน ได้รับความเมตตาจากท่านผู้อำนวยการ และคำปรึกษาดีๆ จาก Buddy Teacher จากกลุ่ม plc คณิตศาสตร์ของเรา ได้ประชุมปรึกษาหารือ เรื่องการแก้ปัญหาโจทย์ปัญหาเศษส่วน สรุปใช้วิธีการสอนแบบ Active Learning ผสมผสานกับการสอนแบบสุจิปุริโมเดล วิธีการสอนแบบ Active Learning เป็นการสอนแบบให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริงๆ ยอมเลอะ ยอมเหนื่อย ยอมเสียเวลาสักนิด แต่ผลลัพธ์ที่ได้เกินคุ้มค่ะ จะเห็นได้ว่านักเรียนสนุกกับการทำกิจกรรมค่ะ และเข้าใจในเรื่องนั้นๆอย่างถ่องแท้มากยิ่งขึ้น คณิตศาสตร์เป็นนามธรรม เข้าใจยาก ครูพิมพ์ยอมเปลี่ยนวิธีการสอน โดยให้นักเรียนวาดภาพในการแก้โจทย์ปัญหายาวๆค่ะ อันดับแรกทำใจก่อนนะคะ ยอมรับและยอมตรวจงานที่อาจจะไม่เรียบร้อยมาก แต่นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนคุณครูเราติดภาพค่ะ การแก้โจทย์ปัญหาเศษส่วนจะต้องเริ่มต้นด้วยประโยคสัญลักษณ์ วิธีทำ และนั่นนู่นนี่เยอะแยะไปหมด กว่าจะเสร็จแต่ละข้อนักเรียนเบื่อกันพอดีค่ะ เพราะสิ่งที่นักเรียนจะต้องนำไปใช้คือวิธีการคิดและผลลัพธ์ค่ะ ปรับและเปลี่ยนที่ตัวคุณครูก่อนนะคะ แล้วนักเรียนของเราจะมีความสุขกับการเรียน และเข้าใจในเรื่องนั้นๆมากยิ่งขึ้น นักเรียนเข้าใจนำไปใช้ให้เป็น แค่นี้ครูพิมพ์ก็สุขใจแล้วค่ะ